สวัสดีครับ วันนี้ Richokพามาเที่ยวชมบ้านน็อคดาวน์ของบริษัทนวภูมิ บ้านน็อคดาวน์ไม้สักทองอันสวยงามนะครับ บ้านที่เห็นอยู่นี้ ทางบริษัทนวภูมิได้มาสร้างที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ สวยงามสง่าน่าอยู่มาก ไม้สักทองเป็นบ้านไม้ใหม่นะครับ ไม่ใช่บ้านไม้เก่า เจ้าของบ้านสร้างถึงสองหลัง มีหลังใหญ่และหลังเล็กนะครับ หลังใหญ่เป็นบ้านที่ไว้ใช้พักใช้นั่งใช้นอนนะครับ อยู่อาศัยส่วนหลังเล็กนี้ ไว้ทำครัวแยกออกมาเลยนะครับ ไม่อยู่ใน บ้านหลังใหญ่ คือไม่ติดกันเดินมานิดนึงนะครับ ไม่กี่เมตรก็ถึง สำหรับ ราคาบ้านหลังใหญ่นี้ราคาหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ เสานี้สูงสองเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับ สวยงามนะครับ แข็งแรงทนทาน ทางขึ้นก็ดูสวยงามนะครับ สวยงามมาก แล้วก็น่าอยู่ น่าเดิน น่าเข้าไปเที่ยวเข้าไปชม ใครเป็นเจ้าของก็มีความสุขแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็พาขึ้นเดินไปดูข้างบน มีประตูเปิดปิดด้วยก่อนขึ้นกันสุนัขหรือกันหมา ขึ้นมาแล้วก็จะมี เป็นซุ้มบันได มีหลุมแปดเหลี่ยมสวยงามนะครับ มีเชิงชายสวย แล้วก็มีระเบียงไว้นั่งนะครับ ไว้พักผ่อนกินลมชมวิว ยามเช้ายามเย็น ยามบ่ายก็มีหลังคานะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของบันได เมื่อเดินขึ้นไปแล้ว เท่ๆมาก สวยงามมาก มีตะแกรงสานนะครับ แล้วก็อันนี้ทีมงาน ทางบริษัทนวภูมิ ก็ ตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับ นี่ในส่วนของห้องนอน ห้องนอนเนี่ย ก็ มีทั้งหมดสองห้องนะครับ ขนาดกว้างสามเมตรห้าสิบ เซนติเมตร คูณสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ คือกว้างคูณยาวเท่ากันสองด้าน นะครับ มีทั้งหมดสองห้อง ส่วนตรงนี้เป็นห้องครัว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ น่าอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จดี เก็บงานกันอยู่ บางส่วนก็เสร็จไปบ้างแล้ว สำหรับห้องนี้ก็แถมชุดผ้าม่านด้วยนะครับ ทุกห้องแถมชุดผ้าม่าน ตรงนี้ก็เป็นตู้นะครับ ในห้องครัว ที่วางของ ตรงส่วนนี้เป็นระเบียงด้านหลังนะครับ ระเบียงด้านหลังก็ มีขนาดสองเมตรห้าสิบ คูณสองเมตรนะครับ ไว้นั่งดูวิวทิวทัศน์พักผ่อนนั่งเล่นนั่งคุยกันได้นะครับ ไปดูต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปสู่ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็ ขนาด สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ทำงานละเอียด แข็งแรง แข็งแรงทนทาน มีปูกระเบื้องอะไรให้เรียบร้อย เจ้าของบ้านก็สามารถไปเลือกลายได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอน ที่น่าอยู่ กระจกเป็นแบบ ดันออกนะครับ ดึงเข้าและดันออก ตรงนี้ก็เป็นตู้ ในส่วนของ ครัว ในบ้านก็จะมีห้องที่แบบ เล็กๆนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินระหว่างห้อง นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะครับ สวยงามมาก สวยงามจริงๆ ไม่ต้องคิดมาก ความพิถีพิถัน ความเอาใจใส่ บริษัทนวภูมิ บ้านน็อคดาวน์ไม้สักทอง ทำเต็มที่นะครับ ไปทำทั่วประเทศไทย สนใจโทรมาได้เลยที่โทร เบอร์โทรนี่นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ หกแปดแปดสาม คุณภาคิน และอีกเบอร์หนึ่ง โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสองหก แปดศูนย์แปดแปด อันนี้เป็นเบอร์โทรของเจ๊ติ๋มนะครับ บริษัทนวภูมิก็คือเจ๊ติ๋มบ้านน็อคดาวน์ในอดีตที่ผ่านมานั่นเอง ปัจจุบันก็เจริญก้าวหน้าเป็นรูปแบบบริษัทแล้ว หลังคาทั้งสองหลังนี้ก็ เป็นหลังคากระเบื้องนะครับ ถ้าต้องการ เปลี่ยนเป็นหลังคา single roof ก็ต้องเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มราคาประมาณไม่เกิน สองถึงสามหมื่น นะครับ ให้ดูบรรยากาศความสวยงาม ไป พร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณคุณภาคินที่ส่งคลิปวิดีโอมาให้ช่องริโชคได้แนะนำพาคนมาเที่ยวชมความสวยงามนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีตะแกรงสารด้วยก่อนจะเดินเปิดประตูเข้าไปชั้นบน เสาก็ สวยงามสง่านะครับ ความสูงเสาสองเมตรสามสิบเซนติเมตร ห้องครัวขนาดสามเมตรคูณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร ระเบียงสำหรับนั่งรับลมเย็นๆขนาดก็ด้านหน้าบ้านกว้าง สองเมตรคูณห้าสิบเซนติเมตร ยาว เจ็ดเมตร อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ ด้านล่างแข็งแรงทนทาน มีไม้ซึ่ง วางสำหรับรับน้ำหนักนะครับ ถ่ายเทน้ำหนักอย่างดีนะครับ สบายใจได้ นี่เสางดงามต้นใหญ่ เป็นธรรมชาติเลยนะครับ ก็คุณภาคินลองให้ลูกน้องกอดดู โอ้ ใหญ่มากนะ ใหญ่กว่าตัวอีกนะครับ ด้านล่างก็ดูโปร่งนะครับ บันไดลมเย็นพัดเข้าพัดออกใต้บ้านนี้เย็นสบาย หลังเล็กนะครับ หลังนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาท ขนาด สามเมตร ห้าสิบเซนติเมตร คูณ เจ็ด เมตร มีหลังคามุงบันได หลังเล็กนี้เจ้าของบ้านคือทำแยกออกมาจากหลังใหญ่ เพื่อทำเป็นห้องครัวโดยเฉพาะ แยกออกมา ก็มี ระเบียงหน้าบ้านไว้นั่งด้วยนะครับ สวยงาม อันนี้เก็บงานอยู่ กำลังทำยังไม่เสร็จดี ยังไม่ได้ ทาสีนะครับ บ้านหลังเล็กนี้ก็อย่างที่บอกไปขนาด สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร คูณ เจ็ด เมตร ตัวบ้านเสาข้างใต้บ้าน สูงขึ้นมาจากพื้นนะครับ หนึ่ง เมตรนะครับ ราคาหลังนี้ สี่แสนแปดหมื่น บาท ข้างในก็มีซิงค์ล้างจานตู้เก็บของ ขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร คูณ เก้าสิบ เซนติเมตร ของแถมจากบริษัทนวภูมิที่มอบให้สำหรับลูกค้า บ้านน็อคดาวน์ไม้สักทอง ก็คือมีแถมชุดผ้าม่านให้หลังละหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยสุขภัณฑ์ครบชุด ทั้งสองหลังนี้ใช้เวลาในการก่อสร้าง สี่ถึงห้า เดือน ถ้าในฤดูฝนก็จะนานกว่านี้สักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นฤดูร้อนหรือหนาวก็ไม่นานมาก แต่โดยประมาณนี้นะครับ สี่ถึงห้า เดือน ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ บ้านไม้สักทอง บ้านน็อคดาวน์ มีทั้งที่ถ้าเป็นหลังไม่ใหญ่มากก็ ขนไปแล้วก็ไปสร้าง วาง ที่พื้นที่เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าบางคนต้องการสร้างตรงนั้นเลยหรือบ้านหลังใหญ่ ทางทีมงานเจ๊ติ๋มมีหลายทีมนะครับ ก็จะพาลูกน้องคนงาน แล้วก็ลูกชายเจ๊ติ๋มคือคุณภาคิน ไปคุมงานดูแลนะครับ ด้วยความเอาใจใส่นะครับ ไม่ต้องห่วงสบายใจได้ ก็สำหรับช่องริโชคก็แนะนำเลยนะครับ เชื่อมั่นได้เลย บริษัทนวภูมิบ้านน็อคดาวน์ ไม้สักทองแห่งนี้ มีออฟฟิศนะครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ไปเที่ยวชมได้ ใครไปไม่ถูกหาไม่เจอก็โทรสอบถามได้ ก่อนไปโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ หกแปดแปดสาม คุณภาคิน และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสองหก แปดศูนย์แปดแปด เบอร์ของเจ๊ติ๋มนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องรายการริโชค ฝากดูและฝากแชร์ต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ